ไปไปว้าพี่น้องเอ้ยผู้ลมดุกคุกคานอยู่ทางหนา <laughs> ไปไปลมเอ้าเกือบเพียเกือบเพีย ป่าดุงเลย จะเป็นยากตะลำนี่ โดยเนาะ กราบสบายดีสวัสดีเด้อป่าลุง มื้อนี้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย เตรียมกระทังเตรียมสวิงเนาะ โดยแม่ตุ้ยบอกให้ ไปอ่าเอาปลาพี่น้องเอ้ยไปปลาหนองกบเพิ่นเนาะ โดยเพราะว่าเราสิ มาปล่อยใส่หนองใหญ่บอกจังใดเพราะว่าเห็นทางพอแขกว่า น้ำบกแล้วในหนองกบเนาะพี่น้องเอ้ยไปเห็นยังนะ เอ้ยสบายดีกันเนาะ
สบายดี
จ้าน้องเซอร์เด้
ของเธอสบายดีอยู่จะจับ
ดูจ้าก่อน ดูจ้า โดยพี่น้องเอ้ยไป ไปอันเบิ่งทางพอแขกเลยได้รถปั่นในย่างตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายได้พี่น้องเอ้ยบ่ายกว่าแล้วโอ้ยสิบ่ายสองแล้วไป บรรยากาศตอนนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ
กอด กอดมือนั่นกอดกอดทั้งปีเลยล่ะ
ตอนนี้ก็มาทางบ้านสวนเฮา <laughs> โอ้ยบางทีสิพาน้องล่มแล้ววันนี้นะ ไป ล่มกะโอ้ตัว พักแต่ล่มพี่น้องเอ้ย
กอดมือนี่ กอดกอดคอเลย
ไปไป <laughs> พี่งอสิพาล่มเลยเด้มาดูเลย <laughs> ใช้รถปั่นกับสมอยโอ้เดี๋ยวมาเบิ่งเฮือดไอ้นิ้วด้วยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าแล้วฮอดใส่แล้วเนาะอันทางสร้างเพิ่นปูกระเบื้องเนาะ
เอาขึ้นขึ้น แต่แค่บริการเดียวนะ
งามแล้วบ่หมอนิว งามแล้วเฮือนเจ้านะ
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นอันนี้ไปเดียว
อืมปูไก่สิแล้วแล้วว่าใส่ปลาลุงเลย ไปสับไปเบิ่งเฮือนไอ้นิวก่อนจัง
อ่ะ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 
ไปเบิ่งน้องกบเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะอ่ะ
ไปเปลี่ยนเต็มเลนกันเด้อบาด
ว้าว
แน่ละบ่ใช่
เอา
พอแค่ไปแล้วบ่พอแค่ แค่เราไปหารถรับปั่นข่าวบ่ อืมระวังนะลูกตามประตูอันเอาลงเสื้อตกเลยลงมาพี่ก่อนลูกนะเออให้นิวเปิดประตูก่อน ได้บ่นิว เบิ่งบ้านสิเปิดให้ ปึ๊บงับเข้าลูกนะงับเข้า
ลูกบางลูก
เออ
ไหน
ระวังถือดินไหน
บ่แม่นลูกบ่แม่นลูกนิ้วลูกลิ้นไหน
<laughs> เออเพิ่นว่าว่าหมวยแม่ว่าว่านั่นบ่หมวยแม่ว่าเอ้ยนี่บ่ลูกบ่ ว้างามแท้ดิ เต็มแล้ววันนี้เนาะดิน
เต็มแล้ว
โดย อ่าเออนิวเรือนงามบัดนี้ปลาดุง สายไฟหยุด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  โดยสายไฟเพิ่น บ่เบิกยายนิว อันนั้นดุเดี๋ยวลม เดี๋ยวลมตีเข้ามาแล้วเพชรอันนั้นหน้าต่างเจ้าสิ แตก งามบ่ดิน งามแต่เฮือนนิวนี่ งามแท้นี่ ป้าผีกับเขาของสร้างเพิ่น เนี่ยเดี๋ยวว่าในห้องนะไปเบิ่งในห้องปะ อื
ใกล้แล้วแล้ว
ม ในห้องก็ใกล้สิแล้วแล้วบ่
อย่าพอเหยียบเด้
ใกล้สิแล้วแล้ว ป้าคักอีหลี นิวห้องไผตัวนี้นิว
ไว้ได้สะ ของไม่อิน
สร้างจักคน
สองคน
สองคนบ่เออ
สองคนแล้วไว้
อืมสองคนแล้วไว้ ห้องแม่อินบ่ห้องวินเนอร์ว่าตัวนี้
บ่แม่นห้องแม่อินกับน้องวินเนอร์ห้องเฮาพี่ห้อง
มีห้องตัวอีกอ่าห้องอันนิวก็มี พาลุงเลย มื้อนี้แล้วบ่สร้าง เออยังบ่แล้วติเออข้างนอกพร้อมบ่
ห้องนี้เลย
โดย อืมอันนี้ห้องพี่บ่ เพิ่นเช็ดห้องใหม่บ่นิว
มีบนนี้เลย
อ่าไอ้นิวนอนคนเดียว
นี่ถ้าว่าน้องวินเนอร์ใหญ่กะคนต่อ
โดยเป็นห้องติใช่ห้องน้องเชิญได้สะดุ
ห้องน้องเชอ
มีใช่น้องเชิญก็เห็นห้องต่อกับไอ้นิวเลยบ่ เออว่าสะดุ โดยแหละ มามาไขเอาประตูเบิ่งข้างนอกดูค่ะข้างนอกเป็นจังไดก็แล้วบ่ข้างนอก วายมีแต่ปูน อ่ายังเออข้างนอกเพิ่นยังบ่ได้ก่อเพอจังว่าเรายังบ่แล้วแล้วล่ะว่าสะอางว่ะ
กำลังเรียนจับ น้ำเลย
โดย กำลังสิเฮ็ดแล้วว่ะ
กำลัง
มื้ออื่นพุ่นได้ซะเนาะข้างหน้านี่ โดยมื้อนี้ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยอาจสิเป็นมื้ออื่นว่าซั่นเนาะ ไปปล่อยให้สร้างเพิ่นเฮ็ดเฮาไปเบิ่งหนองกบปลายังอยู่บ่เอ้า สายไฟหล่นลงมาไปไปข้ามไปแล้วลูก เอออ่ะ
บักยา
มาชิดาพ่อแขก รักชิดาพ่อแขกบ่ รักชิดาพ่อแขกไป ไปเบิ่ง ว่าน้ำบกหรือยังหนองกบเฮา
มันเดี๋ยว
อืมเจ้าจับอันนี้อ่ะ เอาจับหิวเอานี่
ลิ้นลิ้นหิวตัวนี้บ่
ให้ดิน ดินหิวเอาสวิงหั่นมันจังจังเข้ากับดินเพราะว่าดินตัวน้อย ได้นะกระถางกับก้นซ้ำกันล่ะ เอาเนี่ยไปให้พ่อแขก อ่ะไปไปนี่เกือบกับใส่เลยเกือบกับน้ำทางกันเด้อ
เอาพี่
ไปแล้วปลาดุงเลยลมบาด
เลยสิเป็นผู้สอนเด้อ
ฮะมาได้ไก่พ่อแค่ ได้ต้มไก่แล้วบัดนี้ฮะพี่ดุ กระถางกับคนซ้ำกันนะบัดนี้ เกือบเจ้าน้ำกระถางได้ดุจะคือบอกมาใส่ บดินได้สร้างให้ได้ดินขี้ดินกองขี้ดินทรายเพิ่น
เออเล็บพิง
เจ็บตีนแล้วบ่ใช่เกิบมา อ้าวอ้าว ได้มาในดิน มาคบไก่พ่อแค่ เสะ <laughs> หายที่ไหนก็เจอกันเลย หายมาเลย อ๋อหิวไปทางบักไงป้าดุงเลย เฮ้ย บอกว่าได้บ่นี่เว้ย ขึ้นได้บ่ ป้าอย่าพาเดี๋ยวนี้ออกกระทางไปก่อน ส่วนกบบ่เห็นจักโตป้าลุงเอ้ย ไปบ่แบบนี้ไปบ่ มาทางตามพี่ลูกมาทางตามตามพี่ไป ไปก่อนนะนิ้วเดี๋ยวเอาทางลงไป มาพี่ลูก ฮึบ มาสิอุ้มมานี่ เออชิดตึมไปย่างไปนิ้วผู้บาดนี่
นิ้วลงหลัง
เลย
ลงหลัง
คุณอะตีนวลๆอยู่นิ้ว อยู่ถ่าเด้ออยู่ถ่าเด้อเดี๋ยวไม่เอาคู่ให้นิ้วก็เด้อ
ลงเลยบ่ปะ
ได้บ่ เจ้าลงได้บ่ มันไม่ได้เลิกบ่ ป้าน่ะบอลยังอยู่นิ้ว มาพี่บ่ลูกไปทางนั้นลูกไปทางนั้นไปทางนั้น อืมเดี๋ยวแม่ไปรัดเอาทางนั้นเด้อ ใช่ ตกเลย <laughs> ประหลาดตกน้องเลยนะเสือ เดี๋ยวเอาผักตบไปใส่น้องใหญ่เพิ่มเด้อให้มันหมหม เบิ่งก่อนพี่น้องเลย อ๋อ ตกนานตึนอยู่นี่เว้ยอะ ตั้งไว้นี่ใส่ ได้ปะ ใส่เสือมานะ มาพี่ลูกมาพี่ไปปิดมะเขือไม่ตุ้ยอีกแล้ว มะเขือแล้วโอ้กบบนนี้นะ นิ้ว กบเต้นมันนี่พี่น้องเลย หากระเทียนกบตัวหนึ่ง กบสองร้อยตัวไม่เหลือจักตัวเลยบริน อ่ะพี่มาทางนี้มาทางนี้มาพี่แม่รัดเอาทางนี้ เจ้าชอดอยู่ลุ่มมันพูนแม่นบ่ อันนี้นี่ทางหลังเจ้าพี่ทางหลังเจ้าพี่นุ่ยๆอยู่พี่พี่พี่
อุ้ยมันตีขา
มันตีนขาดิ มาพี่ลูกมาทางนี้โอ้ยโอ้ยแต่ดำนี่ก็เลย เอ้าห่านปลาดุกนี่เว้ยนะ มา
โอ้ได้ได้ได้
ไปเลยอ่าจับใส่กระถางจับใส่กระถาง ปลาดุกปลาคอน้อย มาลงมาโอ้ยสั่งไม่ตู้น้อยนี่ดีฮะ มาพี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่าผักแพรวไม่ตู้งามแท้ดินนี่ เหยียบผักแพรวแล้ว มาเจ้าสีนั่งลงยังลูกละอึบอ่า กบบ่โอ้ปลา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 นิ้วได้ปลา นิ้วได้ปลาเร็วนิ้วได้ปลาเร็ว
ไหนน้อง
หอยนะกะมันได้นะ
จะมามา
อึบอืม
จะมามา
ถอดก้อนเกือบหน่อยลูกยันแม่เกือบสูงลูกนะ แม่ยันตกน่ะนิ้วปลาดุกนิ้วปลาดุกปลาดุกไปเร็ว ปลาดุกบืนขึ้นเร็ว เบิ่งเบิ่งแม่สิเบิ่งให้เบิ่ง น้ำมันบกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปให้ไปตุ้ยบ้องแม่เจ้านะเบิ่ง นั่งอยู่ยืนอยู่เด้อ ยืนอยู่เด้อ นี่นี่นี่มาเบิ่งปลาดุกพี่นี่ เบิ่งป้าพี่สวิงนะป้าจะสอดมึง นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้ เออเออเนี่ยสอนขึ้นมาไว้เลยไม่ใช่มองนี่ดู มามาสวิงนะมา ไหนวะ พอได้ชิดขึ้นก็แหละอันนี้มันจะ มาพี่คอยสิบอกคันจะได้ปลาละมาพี่มาทางไหน เดือนได้ดิมาได้ดู กล้องแมงเซิร์กอะ ขากล้องหักบัดพี่น้องเลยคอเตยเสะอยู่ อืม
นี่คือสบู่
แล้วกันเด้อ นี่นี่นี่นิ้ว ป้าเห็นปลาดุกมันเข่าได้ฮะ
ฮะ
ป้าเห็นปลาดุกมันเข่าได้ฮะได้ นี่เด้เอามันมีเสียมบ่บ่ได้เอาเสียมมาบ่ อ๋อปลาดุกเข่าได้ฮะได้กินนี่นะ ตัวเป็นไงนึงสีเดืองเดือง เอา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  ฮึบโยกขึ้นมา เอาขึ้นมาไว้ทางพี่บัดนี้ พุดพุดพุดทางดินผูกเนี่ยลายครับ โอ้ย บ่ ฮึบได้บ่
โอ้ยจ้างว่าตาย
<laughs> ปลาตายพ่อ มีปลาตายพ่อตัวนึงวะ
ไม่เข้าใจ
ใช้ปลาตายเพิ่นเบิ่งเด้
นี่ปลาตายนะ
ฮึบอืม อืม เอาเอาเอาแต่ตัวมันย่างอ่ะดุปลาตายว่ะ มาสิวิ่งเนี่ยโอ้บอกให้แม่เจ้าเอาเสียมมาแล้วนิ้วปลาดุกมันเข่าในหูนน่ะลูกไงนึง มาไว้ มาทางนี้เลยอึบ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 ว้ายตัวเดียว ยุบยุบอยู่ได้ตัวเดียวดิเอาขึ้นไว้ก่อนลูกเอาไว้กระถางกัน มามามาจะวิ่งมาไล่เจ้าไล่มาทางนี้เดี๋ยวป้าเสือไปทางนี้ ว้าลมกับลมบัดนี้พี่น้องเลย ฮู้ฮู้ นวลนวลอยู่นิดเห็นปะ อืมพี่พี่พี่ปลาดุกก็มี
นี่
มาพี่เบิ้ง
ได้หกตัว
ฮะ
ได้หกตัว
ได้หกตัวแล้ว เฮ้ย
ลอยเขาหูนะ
ลอยเขาหูเลย
มันเห็ดห้างเลยปะ
ของกระชิตกมันเห็ดห้างเลย
อืม
เลิกเติบบนนิ้ว
เลิก เลิกอยู่
ฮึบเอาขี้เหงื่อมันขึ้นก่อนอ่ะ อ่ะดูอ่ะไปทางหน้ามานี่ ไล่ไปทางนั้นเลยผู้ผู้ยุบยุบยุบทางไหนอ่ะผู้ผู้เด้อจะไปทางนั้นเด้อเดี๋ยวป้าไล่มาทางนี้ นี่ยับไปอีก อ๋อเต้ ฮึบได้ ได้ยังหาปลายัง
สองตัว
ปลาดุกบ่
บ่
ปลาข้อบ่ เอาปลาข้อปลาข้อขี้
มันลุ่ม
นั่นเลยนี่ ปลาข้อขี้เอ็น เพราะว่ามันมันจอย
ลู กแม่
อุ้มมันยังลูก
ลูกจะปอเลย
อุ้มลงแม่ลงไปแล้วอาหาปลานิ้วนี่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 เห็นบ่หัวปลานิ้ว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 พี่นิ้วหัวมัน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 เมาขี้ตมนี่นะ พี่ยิ้มยุบยุบพี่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  พี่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  น่ะเห็นบ่เห็นบ่น่ะน่ะหัวมันนี่หลายช่ำ นี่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 เห็นบ่ดิ
อืม
นี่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 ไวๆดินิ้วคันว่ามันช้าแล้วมันสิเล่นไปก่อนฮึบเอาขึ้นมาดิเอาขึ้นเล่นเนี่ยเล่นอีกตัวตัวหนึ่ง โอ้ยมันกัน
เต็มไปเลยหนาว
มันก็นานเบิดแน่เลยมันดีดสนาจ้าบ่ อ๋อ
หนามัน
มันสิเบิดอ่ะ
โอ้แซ่บ
บัดกบบัดเห็นจุ้มตัวหนึ่งกินนี่เนาะ พี่นี่ตัวนี้นี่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  จบแน่บ่ทันช้ำนิ้ว บ่ปลา
เอาปะ
ใช้กินนี่นะทำไม นี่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 เออเอาก็ได้ส่วนเอาได้ลูกส่วนเอาได้คันว่านั่นบ่ทันดอก เบิ่งเบิ่ง <laughs> อันนี้ก็นั่งรุ่นอยู่นี่แม่ลงลงไปนิ้วน่ะ ตัวมันโดด
แม่น่ะ
นี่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  ทางนี้ทางนี้
แม่แต่ตรงนี้แม่
ปึ๊บ บ่ได้เอ้ยนิ้วช้าโพด
แม่ ตรง แม่ตรงนี้
มาลงก็ยายแม่ข้านซักเสื้อผ้าให้เจ้า มาแล้วเตรียมตัวมานี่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 ตัวใหญ่นิ้ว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 นี่นี่ตัวใหญ่นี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 ่ส่วนนั่นมองนี่ชวนได้ชวนได้ ชวนได้ชวนขึ้นไว้ชวนขึ้นไว้เอ้าเจ้าชวนนี่นี่นี่เออเจ้าตรงตรงไว้สิไหม
มันกำลังสีเขางูปะ
ฮะ
มันกำลังสีเขางู
ลูกอ่ะชวนมันบ่นั่นวะ ชวนน่ะบ่ชวนขึ้นมาขี้เหงื่อพี่วะ ทางป่าจะ
มีดปะ
ใช่ หาเอาสิวิ่งต้มแน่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 
เอา มันออกมาจากหู
อืม
มันกำลังสีเขาหูได้ปะ
มินเอาว่าปู
อยากเบิดตรงเสีย
<laughs> อาบน้ำใหม่ด้วยเอ้ยนิว โอ้เบิ่งเนี่ยมันเป็นหางเป็นหางอยู่บางหางกบไปจักไหนเบิ่ง อ่ะพักตบนี่ไปไว้ชวนใหญ่เด้ออันน้องใหญ่เด้อนิว
แม่จะดังกุกนะ
ย่านตกก็ยับขึ้นไปอีกลูก
นี่นี่นะ
คุณเอานิ้วทางนั้นเลยนิ้ว ยูยูอยู่ทางนั้น มันยังเดิกเติบได้พี่น้องไอ้น้ำเพิ่นกะ ใช้นิ้ว
แม่อยากต้อง
พอกันลูกพอกัน
แม่อยากลงปลานะ
ลงอาปลาบ่
อืม
เออ ใช่ นี่แต่กระปู นี่แต่กระปูเนี่ยกระปู เห็นปะ
แม่
จะพาจะพาลงจะพาลงนี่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 ตีน ใช้นิ้ว ปึ๊บ จวดเด้าลูกต้องแช่เออเฮ็ดซีได้ลูกอือไปเร็ว มามาป้าถกให้ เห็นว่าเจ้าเสือมาขึ้นขึ้นตะพังรถไปสิไปสิไปสิมันจังมันจังอันนั้นเด้มันจังบุไป
แม่แม่แม่
อ่ะ ใช้ใช้
โอ้ย
หอยบ่โอ้เป็นความต้องเชื่อหอยใหญ่แท้นี่
จับแม่แม่
บ่บ่จับมันก็จะหอยนะไว้มันอยู่นี่แหละ อ้าวหาได้ดีดี อืม ชิดชิดขี้ฝุ่นของน้ำเด้อ ชิดขี้ตบของน้ำ ไป ปลาดุกได้กี่นี่มันเข่าหูตัวนะบ่เอาเสียมมาแล้วนี่ เสียมมันมันเดึกเติบ
นึกถึง
นี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวนิ้วนะนิ้วน่ะน่ะน่ะน้ำไม่น่ะ เบิ่งหัวมันตัวใหญ่บ่ได้นิ้วเสือขึ้นมาก็ตัวน้อยๆนี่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 มาตรงนี้นิ้วพี่พี่พี่ พี่ค่อยๆเด้อเด้อเอาเสือขึ้นเลยเด้อ เอาไว้เด้อบัดนี้เอาไว้เด้อเอาไว้
แม่อยากลงนิ้วนะ
ตรึบนี่ เฮ้ย เอ้าบ่ทันอีกบาดนี่
ลงนิ้วนะ
บ่ลงมาก็อย่าลูกละ ท่านซักเสื้อผ้าให้เด้
อยากลง
บ่ทัน บ่ทันเลยบ่ดีบ่เนาะ
นั่นน่ะเดี๋ยว
ฮะนี่นี่ปากันมึงแม่สิถอกอันนี้ให้อันนี้กันมึงย้ำไหมย้ำไหม อืม ปากันปากันนี่นี่ นี่สองตัวนี่นะไป ใส่กระถาง
แม่อยากลูกแม่เด้อ
เสื้อขึ้นมาในผักตบเจ้า เออ
บุญมาเลย
เฮ้อ
บุญมาเลย
ฝนมาเลย บ่รู้
นี่ป้ามัน
ใส่ฝนนะ มีแต่ลมมาแล้วมีฝนดอก
ป้า มันได้อยู่มันอันนั้นเลยป้า
แดดออกแล้วพี่น้องเลย เออ
มันมีหูเนี่ย
เออมันมันขาดบ่ โอ้ยไปให้ไม่ตุ้ยยิบให้ก่อนฉัน พอจังบ่ได้เห็นแล้ว อันสวิงตัวขาด พี่เคลียร์มาก่อน
เดินลงไปเด้อ
เอาเอาเสื้อพักต้มขึ้นมาหน่อยดู ตอนแรกจะมาเอาอีกเดี๋ยวเมื่อให้แม่ตุ้ยยิบสวิงให้ก่อน สวิงขาด พอจังเชื่อบ่ได้จักเทื่อ เอ้าเต้นออกแล้วนิว โมเมนต์กบปลาเนี่ย เอ้าเฮ้ย มักซิดามอลิน ป้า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 ไปยิบสวิงก่อนลูกละ ฮะ สวิงขาด พอจังเชื่อบ่ได้แล้ว มาเบิ่งน้ำคุนี่ปะดินปะย่างไป ย่างขึ้นเทิงปุ๊
ลูกเลย
บ่อูบได้ปะ อึบมาพี่เด้อนิ้วโอ้ยปลาคอขี้เอ็น <laughs> หัวโปครุคโลอยู่พี่น้องเอ้ย เด้น้ำนิ้วน่ะนิ้วน่ะเต้นออกมาได้นิ้ว น้ำพื้นสวิงความนิ้วเห็นปะตัวหนึ่งขนาด อืมมาพี่ป้าทางจ้า เอาเด้ให้ลงเด้ย้ำดอกเดี๋ยวเข้าไปเอาสวิงใหม่ก่อนอันนี้มันขาดอ่ะ เดี๋ยวเมื่อล่างสวิงให้ไม่ตุ้ยเงียบให้ใหม่ปะ
เปียกหมด
ปะมาพี่เอามาสวิงอะป้าเนี่ยฮะ อืมเบิ่งมามาโฮมกันพี่เตี้ยๆขึ้นมาพี่ลูก มือเปื้อนได้มือเปื้อนได้มือเปื้อนย่างขึ้นไหม มือแม่เปื้อนนี่ เอ้ยไปล้างมือเลยไปอยู่สวนพ่อแขกปะ
ไปล่างน้องชา ล่างน้องชาไงผมรอยประดองประดองแล้ว
โดย ขึ้นมานิ้วไปทางนี้ทางนี้มาไม่เอาเกือบให้อึ๊บ อืม
นี่จะปลาเน่าได้ดีดู
ปลาเน่าวะ
ปลาเน่าได้หลาย
มา มามือนะ เออเออนี่เอาสวิงมาให้ป้าทั้งนี้เลยดุ อืม ไปจ้าพี่น้องเลย เมื่อให้ตุ้ยยิบสวิงให้ก่อน <laughs> ปูปลานะนะนะ พอดีแต่ข้ามมาจากมาอีกแล้วนี่เนาะ เมื่อสวิงขาด
หนาหัวมาดูเลย
อืม หัวหัวมันขึ้นได้บลายนะ กับน้ำมันยังน้อยนึงเนาะยังเพียงหัวเข่าเอ้ยนิ้วบ่นิ้วเพียงได้นิ้ว เพียงกกอันนั้นเนาะเพียงกกขาปุ๊ ยังนี่ <laughs> อยากลงน้ำไอ้นิ้วเอออยู่
นี่นี่มาแล้วเขาไปลงหนูสระไงเนาะ
<laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยป้าป้าพาตาดำไปหาล่างก่อนนี่นะล้างมือก่อนเด้อ ป้านิ้วไปล้างสวิงเดี๋ยวป้าไปล้างสวิง เอ้ยนี่เอากระทังกับป้าไปให้ออกนอกป้าเดี๋ยวป้าเอาตาดำออกก่อน
ตาดำ
เออโอ้ยมันถือเปลี่ยนเชือลูกนี่นะยังใส่อุ้มอยู่ ขึ้นนะ ขึ้นไป
จริงอ่ะ
เฮ้อ
เลี้ยง
ตีแท้ <laughs> ไปเดี๋ยวป้าไปล่างสวิง เมื่อให้ตุ้ยยิบไป โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปพากันขึ้นเมื่อพุ่นแน่บัดนี้
ไปล่างหนูชา ป้าไปล่างหนูชาไป
โดยบ่เร็วน้องชายใหญ่บ่ไป นี่ได้น้ำถังเรานี่ได้บ่ได้บ่
ฮะ
น้ำถังเรานี่ได้บ่ได้บ่
อืม
ไปซะไปเมื่อพุ่นแน่เมื่อล่างพุ่นแน่ ฮึบ ปีนได้บ่ตกเด้อ ว้ายแข้งขาเปื้อนไปแล้ว ฮึบ
จบยิ่ง
โอเคสับปะลุงเลยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งรอบแรงมากับแม่อินเด้อรอบแรงเด้อ แม่อินมาถ่ายคลิปเด้อ ไปไปไปลาพี่ลาน้องเมื่อก่อนซะเนาะพาตาดำเมื่อหาล่างก่อน โดยไปแล้วพี่น้องพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ตาดำลาก่อนมาพี่ลูกว่าไปล่างพุ่นจ้ะ ล่างของน้ำบ่มีบ่ บ่บ่ล่างอยู่น้องซาผู้ไปมันยังบ่เปื้อนของน้ำพอแค่ ลมมาป้าลมอีดีอีดอ